กราบสวัสดีตอนเช้าพี่น้อง มื้อนี้ยายจื้นแซ่บนัว ทางช่องยายจื้นแซ่บนัว มื้อนี้อาหารการกินปิ้งปลากดพี่น้อง ปิ้งปลากด ปิ้งปลากด เรียบร้อย ปิ้งปลา ปิ้งปลากด อาหารการกินเฮา ห่วย ทางนี้เด้ ตำบักหุ่ง นี่ ถูกต้องเลย ตำบักหุ่งกับปิ้งปลา ขาดบ่ได้ละพี่น้องเอ้ย อีสานบ้านเฮา
พ่อครับ หัวครับ
อ๋อ ไผนั่น
นักเรียน
นักเรียนบ่ อยู่ ป.ใดแล้ว
ป.1 ครับ
ป.1 กอไก่สระอาอ่านว่าจั่งใด
บ่ฮู้
บ่ฮู้เลยพี่น้องเอ้ย ไปพ่อยเขาว่าได้เป็นนักเรียนซื่อๆ เด้อเดี๋ยวนี้
ไปแล้ว
กออา กออา
กอไก่
กออา
ปา
ขออา
ขา
นออา
นา
ปออี
กิ
โอ้ย ไป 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 ไปเรียนให้มันได้ซะก่อนจั่งมาตอบ <laughs> นี่ล่ะพี่น้อง ช่วงโควิด นักเรียนก็บ่ได้เรียนหนังสือ ก็เรียนออนไลน์ก็บ่รู้เรื่องนำเขา เรียนชั้นเอาซื่อๆ การศึกษาก็ยังบ่ทันได้ฮู้จักขี้หมูขี้หมาหยังสมัยนี้ เอา สู้กันไปพี่น้อง เป็นเรื่องธรรมชาติของบ้านเมือง เป็นเรื่องธรรมชาติของสมัยมัน มื้อนี้ก็สิได้เดินทางไปทางบ้านสางหลวง สิเอาน้ำปลาร้าไปนำ น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกแซ่บนัวตรายายจื้นพี่น้อง นี่ ขาดบ่ได้ใส่ตำบักหุ่งนี่ มื้อนี้ได้กินอีกแล้ว ตำบักหุ่งกับปิ้งปลา อาหารเช้า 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 ภาษาอีสาน อาหารเช้า คนไทยได้ยินอาหารเช้า อิหยังวะ คือมีแต่เช้ากับเช้าแท้วะซั่น ปิ้น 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 สุกไป เอาอีกจักหน่อย เฮาบ่ต้องเฮ็ดไฟแฮง เฮ็ดไฟแฮงมันสิไหม้ ปลากดไปซิดมามื้อนั้นน่ะพี่น้อง หลังจากเฮ็ดกินแล้วมันเหลือ ก็เลยว่า อ้าว ไว้จะปิ้งกันนะ ซิดเทื่อหนึ่งก็ได้กินอยู่สองคาบ ปิ้งปลากด ปิ้งปลากด ปิ้งปลากับตำบักฮุ่งพี่น้อง อาหารเช้ามื้อนี้ ทางช่องยายจื้นแซ่บนัว เมื่อคืนนี่กะเนื้อย่าง มื้อนี้กะตำบักฮุ่งกับปิ้งปลา ว่าสิปิ้งปลาส้มอยู่ก็เลยว่า สองคนหนึ่งดอก มันหลายอยู่ ยังมาปิ้งไว้แต่เฮ็ด ไว้แต่กินแลง เนี่ย ขาดบ่ได้คือบักพริก แม่บ้านไปเกี่ยวหญ้ามา เกี่ยวหญ้ามาให้งัวแล้วก็มาเฮ็ดแนวกิน มาตำบักฮุ่ง ยายจื้นปิ้งปลาไว้ถ่า
หน้าวันเกี่ยวติ
<laughs> หน้าวันเกี่ยว บ่ได้ว่าเด้อ คิดเองเด้อ เอาพี่น้องฝากไว้เด้อพี่น้อง พี่น้องอยากได้น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสแซ่บนัวของยายจื้นเด้อ มื้อนี้สิไปขายทางบ้านสร้างหลวง เขตทางตำบลนาไฮ นาสะอาดพุ้นละ ตำบลคำไฮ นาสะอาดพุ้นละ แถว
รถเดี๋ยววะ
เลาะๆ สิไปเส้นบ้านด่านพุ้นน่ะ มื้อนี้มีงาน เป็นงาน เขาเอิ้นว่างานสมรสบ่ เพิ่นก็เลยว่าให้แม่ยายจื้นไปแหน่ สร้างสีสันให้กับงานแหน่ ก่อนสิไปสิมา เฮาก็ต้องกินข้าวกินปลาซะก่อน ตำบักหุ่งกินกับปิ้งปลาพี่น้อง เหี่ยย้อยเหี่ยยาง ตำอันดังไฟโอนปิ้งปลา ต้องนั่งอยู่ไฟ ทำงานกับความร้อนพี่น้อง ทำงานกับความร้อน คันทำงานกับความเย็นก็สิแม่นส่งน้ำแข็ง นั่น จะได้โทรหาน้ำแข็งตัวมื้อนี้ มันบ่โทรมาถามเด้ แต่โทรไปหาก็ยังจำบ่ได้เนาะ ผู้ใดนี่อยู่ จนเบิดเป็นปีแล้ว เพิ่มถ่านอีกก่อน มันก็ไม่สุกอีกสามตัว นี่พี่น้อง หม่องเก็บถ่าน หม่องเก็บถ่านคือไหซองนี่เด้ เพิ่นว่า คำโบราณเพิ่นว่าเก็บถ่านไว้ในไหซอง ไปใช้ได้อีกพี่น้อง เพิ่มถ่าน เก็บถ่านไว้ในซอง เดี๋ยวนี้อยู่ในครัวแหละพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวก็อยู่ในครัวแหละเนาะ คันเฮ็ดอย่างอื่นมันก็สิบ่ได้อยู่ในครัวแหละ บ่ได้เฮ็ดกับข้าว น่ะ เสียงจั่วๆ แล้วพี่น้อง เสียงจั่วๆ แล้ว เสียงจั่วๆ แล้ว เสียงจั่วๆ แล้ว อุ้ย เสียงมันจะแซ่บแต่ว่า เอา ตำเข้าไป พุ้นน่ะ หอมพี่น้อง หอม ใส่น้ำปลาร้ายายจื้นแล้ว ได้ ซิมมึงดู เสียงหยังปวดๆ เด้อครับ โอ้ย เสียดาย ที่แรกแม่ยายจื้นว่าอาสิเฮ็ดตอนน้อยๆ ว่าซั่น แม่ไอ้เฮ็ดแล้วก็แล้วดอก
น้อยส่ำใดอีก <laughs> ซั่นก็ตำเอา ซั่นก็ใส่เครื่องปั่นโลด มันสิน้อยปานนี้
นั่น เห็นบ่ คันเว้าขึ้น บ่คืออันเด้ คันเฮาเว้าขึ้นปั๊บนี่ มันต้องออกไปทางป่นพุ้นเด้บัดนี้ ใส่เครื่องปั่น เพราะว่าผู้ใดสิใส่ไปใส่เครื่องปั่นได้เนาะพี่น้องเนาะ
อยากให้มันตอนหน่อยเด้
เอา เขาก็สับ แต่ว่าก็กินได้ดอกว่า
น้อยแล้ว ทำเนี่ยสิน้อยส่ำใดอีกเนี่ย มักเลยเด้นี่
ตอนนี้น้อย เนาะ แซ่บอยู่ดอก ไป พี่น้อง บัดนี้ ได้เวลาไปกินข้าวกันแล้ว ไว้นี่ละ สามตัวนี่ว่าทันสุกก็ไว้ซะก่อน ไป พี่น้องไป นี่ ปิ้งปลากับตำบักหุ่ง เอาสายสัตว์
สายสัตว์เทวดาหั่นละ ถึงมันเนี่ยมันระเบิด
เติมแล้ว บ่เติมก็บ่ได้ บ่แล้ว
ต่อมานั่นดิ
แต่ละมื้อละวันพี่น้องเอ้ย เนี่ยต้องเติมเงิน ค่าเน็ต ค่าน้ำมัน ค่ากิน คือกันแล้วเนาะ พี่น้องก็สิคือกันล่ะ หาเงินบ่เก่งนี่
ถ่ายใส่ข่อยเลย
โอ้ย เออ เป็นอีหยังเขาเจ้าแฮงว่าถ่ายอัน
เออ โอ้ย ตายแล้วหัวเขา
ถ่ายแม่ไอ้เบิ่งแน่อยู่
แม่ก็เห็นหน้าแล้ว
ธรรมดาละ หน้าขาว คือจั่งไข่ปลอมก็บ่แม่นล่ะ ชาวไร่ชาวนามันก็หน้าดำหน้าแลหั่นล่ะ พี่น้องแซ่บๆ นำกันเด้อ ตำหมากฮุ่ง ตำหมากฮุ่งกับปิ้งปลามื้อนี้ ช่องยายจื้นแซ่บนัว โอ้โห มือ ว่าท่านได้ไปล้างอยู่จกถ่านอยู่ มึงดู เดี๋ยวสิไปจกถ่าน เอาโทรศัพท์
ตอนนี้คือเข้มแท้
แสดงว่าอันนั้น
มาพี่น้อง แล้วก็ตำหมากฮุ่ง มันขึ้นเป็นตอน
ผู้ช่วยกล้องด้วยนี่ เขาสิติดโดนบ่เนาะ ฮัลโหลครับ ว่าจังใด ประมาณ 3 โมง 4 โมงนี่ข่อยบ่ได้อยู่ เป็นใด อันแต่เช้าได้บ่ หรือสิเฮ็ดช่วงใด ข่อยก็สิมามื้อแลงพู้นแหล้ว ข่อยมีงานอยู่บ้านสร้างหลวง กลางเว็น
บอกว่าแม่บอกให้ไปกัน
เออ หาได้อยู่ดอก กับคันเจ้าออกมาเดี๋ยวนี้ เพราะว่ามันมีสายไฟ มีอันบาลาด มีหลอดไฟแล้ว บ่มีแต่ปลั๊กปิดเปิดนี่ล่ะ บ่ คันเจ้าบ่มาเดี๋ยวนี้ก็สิแม่นมื้ออื่นคือเก่าแหล้ว มื้ออื่นข่อยว่างอยู่ เออ มื้ออื่นซะ เพราะว่ามื้อนี้มันบ่พากันอยู่ ธุระต้องไป โอเค ครับ ครับ สรุปแล้วมื้ออื่นสิมาติดไฟพี่น้องนี่ หม่องนี้ เอ้า คือปีนไปจั่งซั้นนะ <laughs> นี่ สิติดไฟ ติดไฟให้มันเห็นฮุ่งเห็นแจ้ง เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันยังมืดอยู่ ยามมื้อคืน เนี่ย ติดหลังคานี่ ติดใส่นี่แหละ หม่องนั่งกินข้าวยามมื้อแลงมันมืดอยู่
ตายอีกแล้ว
มา ผู้อยู่ก็สู้ต่อไป ผู้ไปโลกอื่นก็ไป แต่เฮาเกิดมามันก็มีส่ำนั้นแหละ ผู้ใดไป ผู้ใดอยู่ หาไปเรื่อยๆ มันก็แซ่บมันดาวก็อยู่ข้างนอก
เจ้าก็ผ่อน งานมันไม่กินเหล้า ตายคักคัก
ตะกี้เขาจะว่าไรตายเนาะ
เฮ็ดงานหนักบ่ได้พักผ่อน เรากินเหล้า
นะพี่น้อง เบิ่งแยงเจ้าของ คือกันกับที่เพิ่นส่งข่าวมาพุ้นน่ะ ไปเสียชีวิตอยู่ต่างแดนพุ้น
เกาหลี
บ่ได้มาฮอดบ้าน สิได้แต่อันวิญญาณกับกระดูกนี่แหละบุ กินเหล้า เฮ็ดงานอยู่ต่างแดน เฮ็ดงานเมื่อยๆ แล้วมันนี่ก็มากินเหล้าว่าซั่น ว่านอนตายเลยว่าซั่น เอ้า เพิ่นตายก็เพิ่นตายไป เฮาอยู่ก็สู้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้พี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ เพราะว่าสิได้กินข้าวกินปลาแล้วก็สิได้เตรียมการไปงาน ให้พี่น้องมีความสุข เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้กับยายจื้นแน่ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์พร้อม ให้มีความสุขสำหรับคลิปนี้ เบิ่งแล้ว อย่าถิ่มอย่าปากัน เอ้า แซ่บๆ นำกันเด้อ ทางช่องยายจื้นแซ่บนัวฝากนี่เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้อง สวัสดีจ้า